ขอดูฟันหน่อย ขอดูฟันหน่อย ยิ้มยิ้มยิ้ม ดูดูครับ ดู สวัสดีครับ ผมชื่อเดโชนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามสาธารณะของหมู่บ้านนะครับ อยู่ใกล้กับศูนย์เด็กเล็กนะครับ เวลาที่ผมจะเอาคลิปลง YouTube นะครับ ผมก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นหนึ่งในจุดที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีที่สุดนะครับ เวลาผมจะลงคลิปผมก็จะมาลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ด้านหลังผมนะครับ ก็จะมีม้าอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ม้าตัวนี้ชื่อบัวขาวนะครับ บัวขาวนะครับ เป็นม้าของพระอาจารย์เจ้าอาศรมนะครับ ท่านจะใช้เข้าออกหมู่บ้านในหน้าฝนนะครับ แล้วก็ในวันไหนที่ฝนตกเยอะๆนะครับ ขี้โคลนขี้ดินเยอะ ท่านก็จะใช้ม้าตัวนี้ในการออกรับบิณฑบาตด้วยนะครับ ม้าชื่อบัวขาวนะครับ นอกจากม้าแล้วก็มีลูกควายที่ชาวบ้านปล่อยไว้ด้วยนะครับ มีลูกควายอยู่สามตัวนะครับ กระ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  โห เชื่องมากเลยนะครับ ควายของใครก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเชื่องมากเลยนะครับ ယကဘုနာဖော်လဲ เจ้าพ่อ อ๋อเจ้าของควายชื่อตะวิป่านะครับ <laughs> ควายของตะวิป่านะครับ ทำงานได้ยังหรอไม่น่าพอเลย เชื่องมากเลยนะครับดูครับไม่เคยเจอกันแท้ๆนะครับ ดูฟันหน่อย นี่ครับดูฟันหน่อยครับดูฟันหน่อย <laughs> ดูฟันอะ ฟันขาวมากนะครับ ดู ตัวนี้เชื่องมันลองดูตัวนี้ครับจับได้ไหมครับ อ๋อไม่ได้นะครับ ตัวที่โตกว่าหน่อยจับไม่ได้นะครับแต่ว่า ตัวเด็กนี้เชื่องมากเลยนะครับ ขอดูฟันหน่อยขอดูฟันหน่อย ยิ้มยิ้มยิ้มดูดูครับดูครับ เชื่องนะครับตัวนี้นะครับ ลูกควายเขาจะชอบให้คนเกาให้เหมือนกันนะครับ เกาที่คอนะครับเกาที่โคนหางนะครับ ตัวนี้ก็ชอบนะครับ ตามมาแล้วครับน่าจะขอดเรือนะครับ